สวัสดีครับ พบกับเซลล์จืดจากเพจ Mitsubishi ขอนแก่นฟรีดาวน์ออกรถง่ายกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Pajero Sport 2.4 GT Plus ซึ่งเป็นโมเดล line-up ใหม่ของทาง Mitsubishi โดยการนำรุ่นเริ่มต้นมาเพิ่มอุปกรณ์บางอย่างเข้าไป เพื่อให้น่าใช้มากยิ่งขึ้น อุปกรณ์ที่ถูกใส่เพิ่มเข้ามาจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยครับ เบื้องต้นเดี๋ยวเราจะทำการสตาร์ทกันก่อนนะครับ สำหรับหน้าจอก็ยังเป็นแบบเข็มอยู่นะครับ แล้วก็มีจอดิจิตอลตรงกลาง เครื่องเสียงจะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้ว แต่จะไม่มี Navigator แอร์จะเป็นแอร์ดิจิตอลทำงานออโต้มาพร้อมกับฮีเตอร์ ซึ่งสามารถแยกปรับอุณหภูมิซ้ายขวาได้ แต่ในรุ่น GT Plus จะไม่มีระบบ nanoe นะครับ GT Plus มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า Auto Parking Brake และเบรก Auto Hold เราสามารถสั่งให้ดึงเบรกมืออัตโนมัติเมื่อเราเข้าเกียร์ P ได้เพื่อป้องกันการลืมดึงเบรกมือ กล้องมองภาพรอบคัน Around View Monitor ให้มุมมองแบบ Bird Eye View ทำงานอัตโนมัติเมื่อเราเข้าเกียร์ถอย ภาพจากกล้องทั้ง 4 ตัวจะถูกนำมาร้อยเรียงกันโดยอัตโนมัติ เพื่อให้เราสามารถมองเห็นบรรยากาศรอบรถได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น และในขณะที่เราเดินหน้าเรายังสามารถเปิดกล้องเพื่อดูวัตถุและสิ่งมีชีวิตรอบรถได้เพื่อความปลอดภัยในขณะขับขี่ ดีไซน์ภายนอกเป็น Advanced Dynamic Shield Design เหมือนรุ่น GT Premium ทุกประการนะครับ มีกล้องมองภาพด้านหน้าทำงานร่วมกับกล้องมองภาพรอบคัน ระบบเบรกจะเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ เสริมความปลอดภัยด้วยระบบเบรก ABS BA และก็ EBD ล้อแม็กจะเป็นแบบ Two Tone ขนาด 18 นิ้ว กล้องมองภาพด้านข้างจะถูกฝังไว้ที่ใต้กระจกมองข้าง ไฟหน้าจะเป็นแบบ Bi LED Projector มาพร้อมกับไฟ Daylight แบบท่อนำแสงสเปกตรัม พร้อมกับระบบฉีดล้างไฟหน้า พิเศษคือรุ่นนี้มีไฟส่องสว่างขณะเลี้ยวในเวลากลางคืนเหมือนรุ่นพี่เลย มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ LED GT Plus จะมาพร้อมกับเบาะหนังปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง เฉพาะคนขับนะครับ ประตูท้ายไฟฟ้าสามารถสั่งเปิดปิดได้ด้วยรีโมทคอนโทรล พร้อมกับ kick sensor เตะปิดเตะเปิดได้เหมือนรุ่นพี่ทุกประการเลยนะครับ เบาะของ Pajero Sport สามารถปรับพับเรียบได้ด้วย 3 ขั้นตอนง่ายๆ ก็คือ 1. ดึงกระเดื่องที่เบาะแถวที่ 2 2. ดึงที่บริเวณที่รองนั่ง และ 3. พับตัวเบาะของแถวที่ 3 ลงไป ด้วย 3 ขั้นตอนง่ายๆ เด็กและผู้หญิงก็ทำได้ ช่วยให้คุณสามารถเพิ่มพื้นที่ในการบรรทุกสัมภาระ และสามารถนอนในรถได้ เราสามารถเชื่อมเบาะแถวที่ 2 และแถวที่ 1 เข้าด้วยกัน เพื่อนอนพักผ่อนในขณะเดินทาง เพื่อลดความเหนื่อยล้าในขณะเดินทางไกลได้อีกด้วยนะครับ ที่บริเวณหลังคาจะมีจอขนาด 12.1 นิ้ว สามารถเชื่อมต่อทั้งภาพและเสียงผ่านสาย Wi-Fi Dongle มีหูฟังอินฟราเรดให้จำนวน 2 ชุดสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับ มีช่องจ่ายไฟ 220 โวลต์ 150 วัตต์ เหมือนปลั๊กไฟบ้านทุกประการเลยนะครับ พร้อมกับช่องชาร์จมือถือจำนวน 2 เครื่องพร้อมกัน เป็นแบบชาร์จด่วน 2.1 แอมป์นะครับ สำหรับผู้ที่ต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติม ต้องการทราบแคมเปญดีๆ หรือต้องการจองรถ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 084-516-4583 เซลจืด และสำหรับผู้ที่ชื่นชอบคลิปดีๆแบบนี้ กรุณากดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ